สวัสดีค่ะ มากิน ยำมะม่วงนะคะยำมะม่วง ข้าวเหนียว หมูปิ้งนะคะเป็นไม้ๆเลยนะคะนี่นะคะแซ่บๆเลยจ้า ยำมะม่วงนะคะ แบบบ้านๆนะคะ นี่นะคะหมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งนี่นี่นะคะมากินแค่ข้าวเหนียวนะคะวันนี้ก็กิน เราก็มากินกันนะคะ มะม่วงแบบเปรี้ยวๆนะคะ แล้วมีเสียงดังหน่อยนะคะมันจะเป็นพัดลมนะคะ ขอเปิดพัดลมหน่อยนะคะเพราะว่าร้อนมากเลยจ้ะ อันนี้หันไปทางด้านนู้นนะคะ ก็เสียงพัดลมนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะหมูปิ้งหมูปิ้งนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นส้มตำแต่มันเผ็ดเผ็ดเผ็ดนะคะ เราขอใช้ช้อนนะคะจะได้ซดได้นะคะ นี่นะคะ อร่อยนะเนี่ย ยำมะม่วง ข้าวเหนียวค่ะ อือหือ นี่เลยค่ะ อือหืออร่อย อันนี้ผักมีไม่เยอะนะคะ มีถั่ว อืม ใช้ช้อนขอใช้ช้อนค่ะ หมูปิ้งเนี่ยอร่อยค่ะ อืมมากินได้เลยนะจ๊ะ วันนี้อากาศร้อนนะเดี๋ยวฝนต้องตกแน่ นี่ทำเองนะคะ ซื้อมะม่วงเป็นถุงนะคะเอามายำ ม่วงที่ปอกอ่ะแล้วก็ใส่พริกป่นใส่หัวหอมไป แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ไม่ได้ไปซื้อเขานะคะทำเอง ไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าจะรอรับของกลัวของมาไม่ไม่เจอ อร่อยกินกับผัก อืมยำยำมะม่วง มะม่วงก็ไม่เปรี้ยวมากค่ะกำลังกิน อืม คู่กับหมูปิ้ง เก็บไม้ปลาไม้หมูปิ้งไม้ปลาหมึก ไม้ลูกชิ้นเก็บไว้ทำบ้าน ทำบ้านคู่กับดิน อืมมีช้อนส้อมด้วยค่ะ นี่ใช้หัวหอมใหญ่นะคะซอยเนี่ย หัวหอมเล็กไม่ถนัดแต่มันก็อร่อยนะหัวหอมใหญ่เนี่ย กินกับถั่วนะคะ กินกับข้าวเหนียว ไปกินกันได้เลยจ้า เผ็ดเผ็ดใส่พริกป่น ไม่ได้ใส่พริกขี้หนูสดนะคะใส่พริกป่น แซ่บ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 อืม กินน้ำไปด้วยอร่อย กินถั่วนะคะ รดน้ำ เสียงพัดลมดังหน่อยนะคะ เพราะร้อนมาก นี่นะคะข้าวเหนียว เนี่ยนะคะ อืมอร่อยค่ะ กินเพลินเลยนะเนี่ย อืม เอาเมล็ดไปเพาะนะคะต้นโตและขึ้นแล้วค่ะ ออกสวยมากเลยเพาะกระดาษทิชชู่ เผ็ด ตอนแรกไม่เผ็ดนะคะ อร่อย ข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะ กินถั่วพูค่ะ อืม จิ้มไปในนี้นะคะ มันเหมือนกับน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเนี่ยอร่อย นัวๆเลยอร่อยมาก ยำมะม่วง ทำเอง ไม่ไม่ต้องไปเปลืองตังค์ เปลืองตังค์ข้าวหมูย่างนี่ค่ะ ข้าวเหนียวแต่ยำยำเอง ส้มตำยำอะไรพวกนี้นะกินทุกวันก็ไม่เบื่อนะเพราะมันแซ่บไง แซ่บๆแล้วเรากินได้อร่อย กินหมูกันค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยนะคะไม่ต้องทำน้ำจิ้มอะไรละจิ้มตรงนี้เลย อืม เดี๋ยวจะต่อยอดนะเอาไม้ที่เก็บไว้ล้าง ทำบ้าน กินถั่วค่ะ อืมเผ็ดมากอะ เผ็ดแต่อร่อย อืม อืม เผ็ดค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเผ็ดมากเลยกินไม่หมดนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาภาคคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ